SHIB ล่มล้าง ธุรกรรม Shibarium ลดลง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่วาฬซื้อขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญ โดย Channel No Mac H T T P S colon slash slash cmblockchain com slash slash channel slash วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Shiba Inu SHIB กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าตื่นตกใจ หลังจากที่เครือข่าย Layer สองชื่อดังอย่าง Shibarium ประสบกับความล้มเหลวในการกู้ชีวิตอีกครั้ง หลังจากเคยมีการเติบโตอย่างรวดเร็วถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้าความหวังที่จะมี October ที่จะช่วยกู้ชีวิตระบบนิเวศของ SHIB กลับกลายเป็นความฝันร้ายตุลาคมกลายเป็นเดือน ที่มีผลการดำเนินงานที่แย่ที่สุด ข้อมูลจาก Shibarium กล่าวว่าจำนวนธุรกรรมรายวันได้ร่วงลงอย่างรวดเร็วถึงจุดต่ำสุด ในประวัติการณ์ณวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมธุรกรรมรายวันของ Shibarium ลดลงเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยแปดสิบ รายการ ซึ่งต่ำกว่า สามพัน ครั้งจากจุดสูงสุดในเดือนตุลาคม ที่มีธุรกรรมถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ รายการ ซึ่งเป็นภาพที่แตกต่างอย่างมากเมื่อเทียบกับเดือน กรกฎาคมที่ธุรกรรมสูงถึง สี่จุดหนึ่งแปด ล้านครั้งต่อวัน สถานการณ์นี้มีผลกระทบต่อราคา SHIB อย่างมาก ภายใน สามสิบ วันที่ผ่านมาราคาได้ร่วงลงไปกว่า สิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์และกลับไปที่จุดเพิ่มศูนย์อีกครั้ง ราคาหล่นลงอีกหลายทศนิยม ล่าสุดราคาซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าแปดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยดูเหมือน ไม่กระตือรือร้นกับการซื้อขาย แต่ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยกำลังผิดหวังข้อมูล on-chain กลับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ พบว่ามีการไหลออกของ SHIB จาก Exchange ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้าน SHIB ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งบ่งชี้ถึงการถอนโทเค็นจำนวนมหาศาลออกจาก Exchange เพื่อเก็บในกระเป๋าเงินส่วนตัว นี่เป็นสัญญาณชัดเจนของพฤติกรรมการสะสม หรือการซื้อขายระยะยาวจากนักลงทุนรายใหญ่ วาฬ ที่กำลังเห็นโอกาสในราคาที่ต่ำลงการถอนโทเค็นออกจาก Exchange มักเป็นสัญญาณที่นักวิเคราะห์สนใจเพราะมักเป็นต้นว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงในราคา ในอดีตการไหลออกของ SHIB จาก Exchange จำนวนมากมักเป็นสัญญาณที่ราคาจะเติบโตหรือกลับมาเป็นขาขึ้น แต่ในครั้งนี้มีความแตกต่าง ทั้งนักวิเคราะห์ และ อาร์ เอส ไอ ค่าความแข็งแกร่ง กล่าวว่าราคายังอยู่ในช่องแนวโน้มขาลง และ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ สี่สิบ ซึ่งบ่งชี้ถึงแรงกดดันฝั่งนี้ แต่ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันว่าการไหลออกของ SHIB จำนวนมหาศาลนี้ อาจเป็นสัญญาณที่ SHIB กำลังเตรียมพร้อมตัวสำหรับการพุ่งขึ้นในระยะสั้นหากราคาสามารถกลับมาเหนือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งศูนย์ห้า ดอลลาร์ได้อาจเป็นสัญญาณดีสำหรับการซื้ออย่างไรก็ตาม หากราคาไม่สามารถเกินข้อจำกัดที่ ศูนย์จุดศูนย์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 แปดห้า ดอลลาร์ได้อาจเป็นสัญญาณของการร่วง ลงต่อไปที่จุด ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดห้า ดอลลาร์ แหล่งที่มา U Today H T T P S colon slash slash u today W R S T month for S H I B A R I U M T I A N S A C T I O N S for แปดสิบสอง in day.